กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะสัญญาณจากอาจารย์มาแล้วนะคะวันนี้เรื่องฝากขังนะอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตอยู่ในกระแสอยู่อีกนิดนึงนะครับเพราะว่า เรื่องของน้องนิชาเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่มีปัญหาพอสมควร
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่มีปัญหามากมากด้วยซ้ำ เอ่อจริงๆวันแรกที่ผมคุยกับคุณสุนันท์จำได้ไหมครับผมบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย ไอ้การประกันตัวเนี่ยมันไม่ควรจะไปกำหนดกำหนดความเงินทุนทรัพย์ตามความเสียหาย เพราะถ้ากำหนดตามทุนทรัพย์ตามความเสียหายแล้วถ้าเกิดผู้ต้องหาเขาไม่ได้เป็นเป็นคนกระทำเนี่ยก็จะมีปัญหามากซึ่งการกำหนดทุนทรัพย์เนี่ยจริงๆในการประกันตัวมันควรจะกำหนดตามฐานความผิด
ค่ะ
หรืออัตราค่าปรับอัตราโทษมากกว่านะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งแต่ประเด็นที่สำคัญมันอยู่อย่างนี้ครับ เอ่อการออกหมายจับเนี่ยน่าสนใจ วันนี้ในแนวทางปฏิบัติของพนักงานสอบสวนในการออกหมายจับนะครับหมายความว่าถ้าเขาออกหมายเรียก ส่งไปเรียกสองครั้งแล้วไม่มาเนี่ยเขาจะออกหมายจับ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาอย่างของน้องนิชาเนี่ยเรามาเป็น case study ดูเนี่ยไปครั้งแรกน้องเขาไม่อยู่เพราะเขาไปเที่ยวปีใหม่
อ๋อค่ะ
ก็ไม่มีคนรับ พอไปครั้งที่สองเนี่ย ก็เขาก็ไม่ได้รับอีกแต่ว่าคนข้างบ้านรับไปแทน แล้วก็ไม่ได้ไปพบพนักงานสอบสวน อ่าอันนี้ก็คือน่าสนใจพนักงานสอบสวนก็เห็นว่าไม่มาสองครั้งก็ยื่นคำร้องต่อศาลสันนิษฐานว่าหลบหนีเข้าข้อสันนิษฐาน เนี่ยครับตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนเสื่อมเสียสิริภาพคือความจริงเนี่ยผมว่าแม้จะอยู่คนละท้องที่หรือคนละต่างคนละจังหวัด พนักงานสอบสวนเนี่ยควรจะแจ้งให้ตำรวจในท้องที่นั้นไปตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเขาอยู่จริงไหมและทราบนัดหรือไม่ ก่อนที่จะ ขอศาลออกหมายจับประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สองเราก็เคยพบนะสมมติว่าออกหมายเรียกคุณสุนันท์และผมออกหมายเรียกไปเนี่ยส่งจดหมายไปปรากฏบ้านเลขที่ผิด ก็ถูกตีกลับ ก็เท่ากับว่า หลบหนีละหายไปละ ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่ต้องฝากพนักงานสอบสวนต้องกลับไปคิดใหม่
ค่ะ
ว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
ประเด็นที่สามที่คนสงสัยกันเอ๊ะทำไมน้องก็ยื่นหลักฐานแล้วทำไมทำไมไม่เอาไปแสดงต่อศาลแล้วเข้าใจอย่างนี้ครับเมื่อศาลออกหมายจับเนี่ยนะครับโดยปกติออกหมายจับตามมาตราหกสิบหกก็คือเหตุที่จะออกเห็นว่าน่าจะหลบหนีนะครับเอาละพอจับมาได้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าตามมาตราแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อถ้าจับมาได้แล้วเนี่ยให้ถ้าจับตามหมายจับของศาลเนี่ยให้เอาไปส่งที่ศาลเว้นแต่ศาลจะสั่งเป็นอย่างอื่นทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยครับศาลเนี่ยเขาจะออกหมายจับให้ส่งศาลเนี่ยกรณีที่จำเลยหลบหนีจากศาลเช่นกรณีอดีตนายกอย่างเงี้ยในหมายจับจะเขียนชัดเลยจับแล้วให้ส่งไปที่ศาล
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าพนักงานสอบสวนขอให้ศาลออกหมายจับเนี่ยข้างล่างเขาจะเขียนเมื่อจับได้ให้ส่งไปยังสถานีตำรวจที่ออกหมายจับ ที่ขอออกหมายจับซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกันก็ขอส่งไปที่บ้านตาก เมื่อส่งไปที่บ้านตากแล้วเนี่ยกฎหมายยังเขียนต่อไปอีกว่าพนักงานสอบสวนผู้รับตัวผู้ถูกจับไว้เนี่ย จะนำไปฝากขังหรือจะปล่อยตัวชั่วคราวก็เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ทีนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเลยที่มีมีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการออกมาพูดกันว่าถ้าจับตามหมายจับแล้วต้องไปส่งศาลไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่จับหมายจับต้องไปส่งศาลต้องระบุในหมายว่าต้องส่งศาลแต่ถ้าระบุว่าส่งที่สถานีตำรวจก็พนักงานสอบสวนมีอำนาจที่จะควบคุมหรือจะปล่อยตัวก็ได้
ค่ะ
คือจับมาเพื่อสอบถาม แล้วหลังจากนั้นถ้าเห็นสมควรจะปล่อยก็ปล่อยไป แต่ถ้ามีเห็นว่าเห็นว่าน่าจะหลบหนี ก็ควรจะฝากขังทีนี้ถามว่ากรณีน้องนินิชาเนี่ยจะหลบหนีไหมมันจะหลบหนียังไงล่ะครับในเมื่อไปมอบตัวที่กองปราบเอง อันนี้ฝากเป็นข้อสังเกตให้พนักงานสอบสวนไม่อยากจะโทษใครหรอกครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าพนักงานสอบสวนที่ฟังอยู่ช่วยๆกันคิดหน่อยเรารอบคอบขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันทำให้เขาเสื่อมเสียเสรีภาพโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับและยิ่งเขาแสดงหลักฐานว่าเขาไม่ได้ไปแล้วที่ภาพในน่งในหน้าอะไรไม่ใช่เขาเนี่ย ถ้าเราฟังกันบ้างเนี่ยนะครับเราก็คงไม่ต้องเอาไปฝากขังคือหรือว่าหรือว่าคำร้องฝากขังเนี่ยมันเป็นแบบพิมพ์ไงอายุ สี่จุดศูนย์ เนี่ยคือมันไม่ต้องทำอะไรมากแบบพิมพ์มันอยู่ในคอมพิวเตอร์อันหนึ่งพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวเพราะเชื่อว่าจะหลบหนีหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเด็กตัวแค่นี้จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้อย่างไรก็ฝากเป็นข้อคิดถึงเพื่อนลูกศิษย์พนักงานสอบสวนทั้งหลายฝากไว้แค่นี้ครับอันนี้คุณสุดานมีคำถามไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มที่คุณเอกชัยค่ะอาจารย์บอกว่ามีที่ดินสปก.อยู่หนึ่งแปลง ถ้าหากว่าจะยกให้หลานให้หลานใช้เป็นที่ทำมาหากินเนี่ยนะคะเขาสงสัยว่าทำได้ไหมต้องดำเนินการยังไงคะอาจารย์
ครับ ได้ครับไปติดต่อที่สปก.ฮะไม่ต้องเขียนพินัยกรรมไปติดต่อที่สปก.
ค่ะ
ว่าเราจะให้หลานคนนี้ทำต่ออันนั้นทำได้ครับ
ค่ะคือเรียกว่าไปที่สปก.นี่ก็ก็ไปเซ็นแบบว่ายกให้โอนกันอย่างนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลยว่าแล้วหลานต้องสมัครหลานต้องไม่หลานต้องต้องไม่มีอาชีพอื่นนะครับไม่ใช่หลานเป็นข้าราชการนะนี่เขาไม่ให้ครับ
ง่ายๆเลย ค่ะ อ๋อ
หลานก็ต้องเป็นเกษตรกรเหมือนกันครับ
อ๋อค่ะคุณสามารถบอกว่ากรณีชายคุ้มคลั่ง ถือไม้หน้าสามยาวหนึ่งเมตรทุบตีทำลายข้าวของหน้าร้านสะดวกซื้อแถวคลองตันเมื่อวานนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ตู้ เอ ที เอ็ม เสียหายป้ายไฟ รถเก๋งนะก็เสียหายด้วยอีกสองคันตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนอาการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่เขาสงสัยว่าถ้าผลออกมาว่าชายคนนี้ป่วยไม่ปกติแล้วไอ้สิ่งที่มันเสียหายไปทั้งหมดเนี่ยเขาอยากจะทราบว่าใครจะรับผิดชอบล่ะคะอาจารย์
ครับ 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 โอ้โดยปกติเมื่อเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาก็มีสิทธิ์รอขอรับความช่วยเหลือจากจากรัฐได้ครับถ้ารถพังก็บริษัทประกันจัดการไปก่อนแล้วไปขอรับความช่วยเหลือจากจากรัฐครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่าชดเชยความเสียหายในคดียา
ค่ะ อาจารย์คะแล้วสมมติว่าถ้าเกิดชายคนนี้เขามีครอบครัวมีพ่อแม่มีบ้านมีฐานะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะอย่างนี้
ครับ
ครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบไหมคะ
ประการแรกก็ต้องดูก่อนว่าเขากระทำไปโดยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์หรือไม่
ค่ะ
ประการที่สองบรรลุนิติภาวะหรือยังถ้าไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่ามีการเจ็บป่วยแล้วแล้วที่บ้านจะต้องดูแลรักษาแล้วปล่อยปละละเลยไม่ดูแลรักษาอันนี้ก็เหมือนกับกรณีที่ผู้ใหญ่ปล่อยให้เด็กไปกระทำความผิดนะครับก็ต้องร่วมรับผิดด้วยครับ
ค่ะคุณคำยงก่อนหน้านี้เคยสอบถามมาแล้วอันนี้เขาสอบถามเพิ่มเติมมานะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องการขอเงินประกันตัวหลานชายคืนจากศาลเยาวชนอาจารย์แนะนำวันนั้นบอกว่าให้เขาเนี่ยไปยื่นเอกสารขอเงินประกันคืนจากศาล
ครับ ครับ
นะก็เลยสงสัยว่าถ้าไปยื่นแล้วจะต้องรออีกนานไหมเพราะว่าหลานชายยังต้องไปรายงานตัวจนถึงปีหกสองนู่นเลยค่ะ
โอ้ไม่ครับพอศาลเขาสั่งแล้วเขาจะกำหนดศาลเขาสั่งแล้วก็จะทราบเลยครับว่าจะรับได้วันที่เท่าไหร่
อ๋อศาลศาลจะระบุวันให้เลยใช่ไหมคะ
อันซึ่งพอพอไปยื่นปั๊บถ้าศาลอนุญาตปั๊บก็ถามเจ้าหน้าที่การเงินเขาจะเซ็นเช็คจ่ายให้เมื่อไหร่ได้เขาตอบทันทีได้แหละครับเดี๋ยวนี้ศาลก็ดีขึ้นแล้วฮะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องรอนานครับแต่รู้รู้ทันทีเลยครับ
ค่ะคุณจิรศักดิ์บอกว่าค้างค่างวดรถแท็กซี่สองงวด นะพองวดที่สามก็ไปจ่ายตามปกติปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่โทรถามให้จ่ายที่ค้างสองงวดที่เหลือด้วย
ครับ
นะคุณจิรศักดิ์ก็บอกว่า
ครับ
อ่าเอาคุณคุณคุณจิรศักดิ์ยังไม่ได้บอกอะไรนะคะแต่ฝั่งนั้นเขาบอกมาว่าถ้าคุณไม่จ่ายจะต้องมาทำสัญญาใหม่ไม่อย่างนั้นก็จะตามไปยึดรถนะก็เลยขอคำแนะนำจากอาจารย์ว่าเอ๊ะเขามีสิทธิ์ทำอย่างนั้นได้ไหมคุณจิรศักดิ์ควรทำยังไงดี
เออครับ นี่รถแท็กซี่นี่สัญญาของรถแท็กซี่จะเขียนไว้สามงวดฮะ
ค่ะ
ถ้าสองถ้าต้องต้องถึงสามงวดทีนี้พอสองงวดปั๊บเราไปจ่ายงวดหนึ่งเนี่ยไอ้งวดที่ค้างอยู่สองงวดก็ก็ยังอยู่ได้ไม่เป็นไรครับยังเขายังยึดรถไม่ได้
ค่ะ คุณธรรมนูญเอาทีวีไปซ่อมนะคะเหลือเชื่อค่ะอาจารย์เขาบอกว่าซ่อมมาสองเดือนกว่าแล้วยังไม่เสร็จเลย นะคะก็ไปตามช่างที่ซ่อมนะช่างก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ยก็บอกเขาว่าเอาละถ้าคุณยังซ่อมไม่ได้เนี่ยขอเครื่องคืนก็แล้วกันช่างกลับบอกว่าตอนนี้ส่งเครื่องไปซ่อมที่อื่นให้
ครับ
นะคะแล้วก็ยังไม่ได้เครื่องคืนอยู่ดีนะคะก็เลยสอบถามมาว่าสองเดือนกว่าแบบนี้ทำยังไงดีคะอาจารย์
มัน
มันแปลกนะ
ผมว่าเอาไปลงประจำวันก่อนดีกว่ามั้งเพราะว่าถ้ามันหายไปเนี่ยก็ต้องมีความผิดฐานยักยอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าซ่อมกันจริงๆมันไม่มันไม่ควรนานขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่น่าไม่น่าจะนานคือถ้าซ่อมไม่ได้ก็คืนซ่อมที่อื่นก็เหมือนกันครับ
ค่ะค่ะ นะแล้วก็คุณประวิตรนะคะก็สงสัยเรื่องนาฬิกาหรูกับนักการเมืองนะคะนะเขาบอกว่า
ครับ
ขั้นตอนอะไรต่างๆของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยอยากจะทราบว่าใช้เวลาอีกนานไหมกว่าจะสรุปผลออกมาค่ะ
คือก็ต้องระยะพอสมควรในการสอบสวนนะครับว่าไอ้นาฬิกาชุดนี้มันมายังไงอะไรแค่ไหนก็คงต้องต้องสอบกันพอสมควรครับ
ค่ะ
แต่คงคงตอบไม่ได้เพราะว่ามันมียื่นเข้ามาอีกหลายเรือนเนี่ย
ค่ะ แล้วก็คุณณัฐนดานะคะบอกว่าการขอเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะคะถ้าหากว่าไม่สามารถตกลงกันได้ในหมู่พี่น้องนะคะจะขอเป็นผู้จัดการมรดกหลายๆคนร่วมกันเนี่ยไม่ทราบว่ากฎหมายกำหนดไว้ให้เป็นผู้จัดการมรดกได้มากสุดนี่กี่คนคะอาจารย์
ถ้าถ้าถ้าสมัครใจที่จะเป็นร่วมกันก็ได้ครับศาลให้ฮะ
ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าสมัครใจร่วมกันนะครับไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะนะไม่ไม่มีการระบุจำนวนใช่ไหมคะว่าไม่เกินเท่าไหร่
ไม่มีไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับหลายคนก็ได้ครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นไหมคะอาจารย์ต้องเป็นผู้จัดการมรดกกันหลายคนเนี่ย
คือคือบางทีมันคนเดียวเขาไม่ไว้ใจกันไง
ไม่สบายใจใช่ไหมคะ
อาจจะต้องร่วมกันร่วมกันคิดร่วมกันตามที่ศาลก็ไม่ขัดข้องหรอกครับ
ค่ะค่ะแล้วก็คุณพัฒบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ไปนั่งประจำที่ร้านทอง นะด้านหน้าร้านก็เป็นทางเท้าในพื้นที่ของกทมนะคะซึ่ง
ครับ
กทมเองก็ประกาศอยู่ว่าไม่ให้จักรยานยนต์พ่อค้าแม่ค้ามาจอดรถหรือว่าตั้งแผงขายของนะคะเขาบอกว่าแต่เจ้าหน้าที่ ที่นั่งอยู่ที่ร้านทองเนี่ยกลับไม่ดำเนินการอะไรก็เลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าสอบถามความคิดเห็นอาจารย์หน่อยค่ะ
คือจริงๆจริงๆในทางเท้าเนี่ยความรับผิดชอบตรงนั้นนะโดยหลักการก็เป็นเรื่องของเทศกิจ นะครับ
ค่ะ
ตำรวจก็มีหน้าที่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงแต่ถามว่าละเว้นไหมนั่นถ้าเขามีหน้าที่ในการปราบปรามผู้กระทำความผิดมันก็เป็นละเว้นหมดนะครับ
ค่ะค่ะคุณพุทธิพัฒน์สอบถามแทนลูกสาวนะคะบอกว่า มีบุคคลคนหนึ่ง นะส่งข้อความมาด่าว่าลูกสาวเสียเสียหายหายวันหนึ่งก็หลายสิบข้อความมากเขาก็เลยสงสัยว่ากรณีแบบนี้ถ้าเขาจะไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีเนี่ยแจ้งความได้ข้อหาอะไรคะอาจารย์
ครับ ก็หมิ่นประมาทได้อยู่แล้ว
หมิ่นประมาทนะคะแล้วก็ถามเพิ่มมาว่า
ครับประมาท
โทษจะเป็นยังไงอะคะ
ก็ถ้าปกติกระทงแล้วก็ประมาณสองปีสามปี ส่งมาหลายครั้งก็นับคูณเข้าไปครับ
ค่ะค่ะคุณวิรัตบอกว่าญาติมาขอยืมเงินไปทั้งหมด ห้าหมื่น บาท นะคะแล้วก็บอกว่าจะให้ดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดนะคะที่ผ่านมาเขาบอกว่าดอกเบี้ยก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ต้นก็ทำท่าทางมันจะสูญอีกต่างหากก็เลยปรึกษาอาจารย์นะคะว่าสัญญิงสัญญาอะไรก็ไม่ทำกันไว้เพราะเป็นญาติพี่น้องกันนะคะถ้าหากว่าเขาเบี้ยวจริงๆเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างอะคะ
ครับ ครับ ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีสัญญาครับแนะนำว่าเรียกเขามาทำเซ็นสัญญากันดีกว่าเพื่อความสบายใจเราก็อ้างสิทางบ้านเราก็เขาไม่สบายใจก็เขียนสัญญาให้เราหน่อยสักฉบับได้ไหมเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
นะครับเราก็คงไม่ฟ้องหรอกก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับถ้าถึงเวลาก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณนฤมลบอกว่าคุณปู่ทำบัตรประชาชนหายนะปัจจุบันนี้อายุแปดสิบสามปีแล้วถามว่าจำเป็นต้องไปติดต่อขอทำบัตรใหม่หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องนะครับพอเกินหกสิบก็ไม่ต้องทำแล้วก็แก่ถาวรครับ
ค่ะแก่ถาวรนะคะ
หน้าไม่เปลี่ยนแล้ว
นะคะวันนี้เข้ามาทั้งหมดสิบเอ็ดคำถามค่ะอาจารย์
โอเคในชาวบ้านคุณสุนันท์น้ำท่วมไหมครับ
โอ้โหเอาไม่ท่วมค่ะแต่ว่าตกโอ้ตกยันเกือบสิบเอ็ดโมงเลยค่ะอาจารย์
โอ้เหมือนกันเลยผมวันนี้เลยต้องวิทย์น้ำอยู่กับบ้านก่อน
ค่ะยาวนาน อ๋ออาจารย์วิทย์น้ำอยู่ค่ะ
เยอะบางแคตกเยอะจริงๆ
อ่าท่วมด้วย
โอเคครับคุณสุนันท์เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด